คิดว่าวันนี้พูดถึงเรื่องอะไร คือไม่นานมานี้ผมโดนยิง ad แล้วประเด็นคือ ad ที่ยิงมาทำผมสนใจด้วย packaging ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึง เพียงฟึบสิ่งนี้คือ ชา Mate ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่า อิชา Mate เนี่ยผมกินอยู่แล้วนะ แต่ว่าไม่ได้กินอันนี้หรอกนะ <laughs> แต่วันนี้จะมาเล่าให้ฟัง คืออย่างนี้ วันนี้ผมจะไม่ขุดประวัติศาสตร์ชา Mate อะไรมาให้ฟังหรอกนะ แต่จะเล่าว่าเฮ้ยผมได้มันมาอย่างไง คือมันต้องเล่าอย่างนี้ ช่วงก่อนหน้าเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้หลายปีเลย ที่มันจะมีเอ่อแมสซี่อ่ะไม่รู้ไม่รู้ว่ามันอยู่ดีก็ดังมาจากไหนอยู่ดีมันก็ mass ไว้ทุกคน อยู่ดีก็แบบมีภาพแมสซี่ถือเอ่อถ้วยชา แล้วก็ดูดเว้ยแล้วก็แบบอยู่ดีมันก็ mass อยู่ในอินเทอร์เน็ตและนี่ก็เห็นเหมือนกันว่าโอ๊ยไอเนี่ยชาเนี่ยเขาเรียกว่าชา Mate เออทำให้แบบว่าเออกระเพาะดีมีอนุมูลอิสระ แล้วก็แบบ healthy ทำให้กระตือรือร้นอ่ะมันมันดังผมว่าทุกคนต้องต้องเคยเห็นไอไอพวกคอนเทนต์อย่างเงี้ยผมก็ได้ผมไม่ได้ดูบอลด้วยนะ แต่ว่าก็ได้ได้แบบได้ข้อมูลตัวนี้มาไอเรื่องถัดมาเนี่ยก็กลายเป็นว่าคือมีคนรู้จักอยู่ที่เยอรมัน แล้วเขาบอกว่าเอ้ยพัดมันมีชาตัวหนึ่งเนี่ยนะ มันทำให้หลับดีกับอีกตัวหนึ่งอ่ะชื่อเอ่อชามาเทอร์มาเทอร์ชามาเทอร์ชามาเทอร์ทำให้แบบกระตือรือร้นกินก่อนไปทำงานเนี่ยดีมากดีกว่ากินกาแฟคือ คือถ้าใครกินกาแฟ คุณจะรู้ว่าเออกินอเมริกาโน่นะถ้าคุณกินอเมริกาโน่ผมก็กินอเมริกาโน่ตอนปื๊ดแรกแม่งโคตรฟินแบบจากคุณแบบ energy แน่นอนมันจะปื๊ดเคยฟังพี่ซีเคไหมเขาบอกว่าถ้าถ้า introvert เราจะต้อง save energy เออไว้ใช้สำหรับคนที่อยากจะใช้จริงๆ ใช่ไหมสมมตินี่หลอดชาร์จมาเต็มหลอด แล้วถ้ากินกาแฟแบบจากอย่างเงี้ยมันจะปื๊ดแบบฟินมากตอนดูดดูดฟินมาก แต่ว่าความกระจอกงอกง่อยของกาแฟคือมันจะ drop เร็วเว้ยมันฟินแค่ตอนดูดเสร็จแล้วอารมณ์มันก็ค่อย drop ป๊อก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 ผ่านไปชั่วโมงสองชั่วโมงก็จะเป็นแบบนั้นอุ้ยคือมันจะเป็นแบบนั้นมันมันก็เออมันก็ดีกว่าไม่มีอะไรถูกป่ะสมมติว่าช่วงเช้าเนี่ยแบบไม่ได้เลยอารมณ์ไม่ได้หรือจะเข้าประชุมอยู่แล้วมันมันต้องได้กาแฟสักหนึ่งแก้วอะอย่างน้อยหนึ่งแก้วหรือบางทีแบบเอ้ยเราก็ไม่ได้ติดกาแฟขนาดนั้นแต่บ่ายมันง่วงไงบ่ายมันง่วงมันก็ต้องซัดคาเฟอีนซะหน่อยเปล่าเออก็เลยกันว่าเออเราก็ต้องกินกาแฟกันอยู่ทุกวันถัดมาผมอยากเลิกกาแฟไงเออก็แบบฟันมันเหลืองด้วยแล้วก็มันมัน drop เร็วด้วยล่ะเออก็เลยหันไปกินชาแล้วกลายเป็นว่าเออผมก็ได้ชา Mate ที่รู้จักผมให้มานะชามาเตอร์ <laughs> จริงๆมันคือชา Mate นั่นแหละได้มาจากเยอรมันสองกล่องก็คือของยี่ห้อนี้ของยี่ห้อนี้สองยี่ห้อนี้มี texture กับความอ่าเอฟเฟกที่มันต่างกันอยู่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง อย่างแรกเลยตัวนี้ packaging น่ารักสวยเลยฮะ เป็นธรรมชาติด้วยความเป็นเยอรมันนะทุกคน อันนี้ก็เป็น product จากเยอรมันนะ เป็น product จากเยอรมันก็ต้องเออรักโลกอยู่แล้วว่าบ้านเขาอะนะก็จะแบบว่าอันนี้สินค้าเวแกนนะแบบมันจะมี tag ติดเลยนี่อ๋อ vegan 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 เนี่ยไม่รู้ฮิตอะไรกันขนาดนั้นเหมือนรักโลกสีเขียวสุดๆ อันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อฉลากบอกว่าเอ้ยอันเนี้ยสินค้าเราเนี่ยมันย่อยสลายได้นะทั้ง สิบห้า ซองเลยหนึ่งกล่องมี สิบห้า ซอง แล้วด้านในเนี่ยนะมันจะเป็นลักษณะของกล่องถุงสามเหลี่ยมอย่างนี้นี่เป็นอย่างนี้กลัวหล่นนี่จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นถุง ใช่ไหมเกี่ยวเหมือนชาทั่วไปแต่เป็นถุงสามเหลี่ยม ตัวเนี้ยผมกินครั้งแรกดีดมาก ดีดจนหลุดโฟกัสอะนั่งทำงานตกแก๊กก็แก๊ก <laughs> ดีด โฟกัสไม่ได้เลย ซึ่งอ่าพอมาอ่านดีๆอะตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่อ่าชา Mate ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวเนี้ยมันจะเป็น Mate หกสิบเปอร์เซ็นต์บวกกับตะไคร้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งพออีกสองอย่างมันมา combination กันบึ้ม เอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันดีดเกินไปนิดนึง เวลาเราพยายามจะคิดอะไร เหมือนมันพยายามจะดีดนี่อารมณ์ใช่ปะเรากำลังระดับแล้วก็ชนปึ้ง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 มันแรงไปหน่อย แต่ถามว่าถ้าสมมติว่าเฮ้ยคุณจะออกไปไปออกกำลังกาย หรือคุณจะไปวิ่ง คุณไปปั่นจักรยาน คุณไปทำอะไรที่แบบใช้ความมุ่งมั่นแล้วกัน ใช้ความตั้งใจในการทำอะไรสักอย่าง ไม่ใช่แบบมานั่งคิดอ่ะ อันเนี้ยผมว่าแจ่มเลยโคตรดี แต่ว่าถ้าคุณมานั่งคิด <laughs> อย่า อย่า อย่าหาทำนะครับ แต่ว่าเป็น product ที่ดี แล้วก็ออร์แกนิกนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ของเยอรมันเขาจะแบบเออซีเรียสเรื่องรักโลก อี ยู อยู่แล้วอ่ะ อันนี้มันจะมีอยู่ สิบห้า ซอง ซองละ สามสิบ กรัม นะ ซึ่งจริงๆ ซองละ สามสิบ กรัม ก็ผมว่าก็กลางๆ ไม่เยอะไม่น้อย อ่ะ ทีนี้ถัดมา อันนี้คือกล่องเพื่อนบ้าน ก็ผมชอบ packaging อีนี่มาก อันเนี้ยเออ มันดูเป็นงานเป็นการเห็นไหมทุกคน นี่สวยปะมีรูปถ้วย อันนี้ถ้วยถ้วยชา Mate สวยมาก รูปเหมือนเป็นถ้วยเดียวกับที่เมสซี่เขาดูดเลย คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน อันเนี้ยจะไม่ใช่ฝาเปิดปิด อันนี้จะเป็นเหมือนสามารถพกพาได้ด้วย เพราะว่าเห็นไหมอันนี้คือเจาะรูเข้าไปแล้วมันจะเป็นซอง flip เว้ย เป็นซองที่สามารถดึงออกมาได้ แล้วพอคุณจะใช้หรือว่าวันนี้จะกินละ อ่ะหรือจะแบ่งเพื่อนก็ว่าไปก็ดึงออกมา นี่ ดึงออกมา อ่ะแบบนี้ก็ได้นะ หรือจริงๆก็กลับด้าน เออ กลับด้าน แล้วก็หยิบเป็นแผ่นๆอย่างนี้ไปก็ได้ ซึ่งแล้วแต่คนถนัดละกัน แต่ว่าสิ่งที่จะได้มา อันเนี้ยผมว่ามันเป็นระเบียบ แล้วก็ <laughs> มันดูมีคุณภาพที่สุดแล้ว เพราะว่าผิวกล่อง product มันจะเป็นแบบกระดาษไปทุกคน เป็นกระดาษสากเหมือนเป็นคือกระดาษรีไซเคิลชัดๆอ่ะ เออ แล้วก็อีมาตรฐาน มาตรฐานเดียวกับกล่องเมื่อกี้เลย ทุกอย่างย่อยสลายได้ แต่ว่าจำนวนกรัมต่อซองนี่มี สิบห้า ซอง แต่ว่า ยี่สิบเจ็ด กรัม จะน้อยกว่านิดหน่อย นิดหน่อยเท่านั้น แต่คำว่ามันน้อยลงอ่ะ สิ่งที่มันจะแลกมาได้คือถุงนี้ แกะออกมาเราจะได้ถุงเว้ย ซึ่งเวลาเราจะชงสมมติว่าเราอยากหยิบไปปุ๊บพกพาใส่กระเป๋า เออวันนี้จะไปนอกสถานที่ก็หยิบมาหนึ่งแผ่น ถึงเวลาเที่ยงปุ๊บ อ่ะเราก็หยิบอีกแผ่นนี้มา แล้วก็แกะ ปาบ นี่ เอ๊ะแล้วค่อยใส่มันจะไม่สกปรกมันจะไม่ไม่เลอะเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบมากๆเห็นไหมสวยแล้วพวก product เขาดี product เขาดีเออแล้วผมชอบตัวนี้มากกว่าตัวนู้นเพราะว่าทำไมเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเอ่อ Mate ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็มันไม่ดีดขนาดนั้นไม่ทำลายโฟกัสสมาธิตัวนี้จะเอ่อเอฟเฟกต์ละเมียดละมุนกว่าเขาเรียกว่านุ่มกว่าแล้วกันไม่มีตะไคร้ผสมอะไม่รู้ว่าทำไม Mate ผสมตะไคร้มันถึงได้ดีดเด้งขนาดนั้นนะนะ <laughs> อาจจะไม่เป็นไรค่อนข้างที่จะถูกใจแล้วก็เอ่อทำแพ็กเกจมาค่อนข้างดีถ้าใครอยากอ่านสเปคในภาษาเยอรมันหมดเลยไป translate เอาเองแต่ผม translate มาละก็ไม่มีอะไรซึ่งถ้าถามผมผมชอบตัวนี้ที่สุดเลยคือมันมันสะดวกอ่ะมันแบบอยากกินก็กินอ่ะแล้วก็มันไม่ได้มีมันสามารถที่จะสร้าง routine ในการกินชาแทนกาแฟได้อันนี้ลองมาแล้วแต่ล่าสุดได้สิ่งที่เอ่อแปลกใหม่มาจริงๆเขายิง ad มาบอกว่าเออร้านเขาเนี่ยให้ค่าคอมมิชชั่นมาเยอะเว้ยผมก็เลยแบบอืมน่าสนใจนะ <laughs> ไม่เกี่ยวเพราะว่าผมกินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมพูดได้ว่าผมอยากลองสิ่งนี้นี่ครับอันนี้เป็นชา Mate เหมือนกันซื้อมาจากเอ่อออนไลน์ของคุณเฟิร์นมั้งแล้วก็คือ packaging แบบมันมันทำให้ผมกดเข้าไปเว้ยมันสวยมันสวยมากจริงเนี่ยเห็นปะ นี่ อ่าแล้วผมมีถ่ายรูปให้นิดหน่อยปึ้งอย่างแรกเลย packaging สวยจริงแต่ว่าด้านหลังเนาะตัวเอ่อตัว <laughs> ผมผมผมเทคชอบเรียกสเปคเนาะภาษา food science เขาเรียกอะไรนะโภชนาการใช่ไหมสเปคสเปคเออเรียกสเปคได้ไหม <laughs> เออก็สเปคโภชนาการเขาก็จะมี detail นู่นนี่นั่นนะแต่ว่าผมขัดใจนิดนึงตรงที่บางตัวมันพิมพ์ผิดอะไรเงี้ยครับซึ่งผมว่าอาจจะต้องเอ่อ revise เอ่อ product ตัวอักษรกันอีกทีนะเออมันมีพิมพ์ผิดอยู่สักสองตัวสาม สามคำสองสามคำอันอันเนี้ยไปน่าจะไปแก้แต่ความ first impression ของสิ่งนี้ไม่ใช่การพิมพ์ผิดหรือว่า product ที่สวยงามแต่มันคือจังหวะที่เปิดออกมาไว้ทุกคน มันจะไม่เป็นซองเหมือนเอ่อไอหน้าลิงอันแรกแล้วมันก็จะไม่เป็นเอ่อสลิปดึงออกมาเป็นเหมือนไอตัวกล่องกระดาษอันที่สองมันมาเป็นถุงจังซี่เด้อ นี่คุณจะได้สิบห้าซองเหมือนคุณไปซื้ออะไรมาสูบ <laughs> นี่คือกองถุงชาที่คุณจะได้เว้ย ผงชามันเยอะมากจนเนี่ยมันมันล้นออกมาใช่ปะ ทำยังไงให้เห็นดี อ่ะมันล้นออกมาในนอกถุงอย่างเงี้ยนะมันจะมีฝุ่นๆเห็นไหมซึ่งโอเคตะโกนออกมาเลยว่าผงชากูเยอะจริง <laughs> ซึ่งเอารู้ได้ไงว่าทำไมมันเยอะมองตาก็รู้แต่ถ้าอยากรู้ว่ามันเท่าไหร่ข้างกล่องเขียนอยู่ครับว่ามันมีสิบห้าถุงถุงหนึ่งอ่ะมันจะอ๋อโทษทีทุกคนพูดกี้เพิ่งรู้ตัวว่าพูดผิดขอโทษทีคือ มันมีสิบห้าถุงใช่ไหมแต่ว่าสิบห้าถุงก็รวมกันอ่ะเจ็ดสิบห้ากรัม อย่างไอลิงอันแรกอ่ะมันจะสิบห้าถุงสามสิบกรัมรวมแล้วนะไปหาเอาเองอันนี้สิบห้าถุงอ่ายี่สิบเจ็ดกรัม ส่วนอันนี้ของไทยเรา สิบห้า ถุง เจ็ดสิบห้า กรัม เจ็ดสิบห้า กรัมนะ เยอะกว่าทั้งสองอันเนี้ยประมาณ สอง เท่ากว่า โอเค เชื่อแล้วว่ามันเยอะกว่าจริงๆ นี่มาเป็นห่อเลย เยอะมาก <laughs> แล้วอันนี้เป็น Mate ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเขาบอกว่านำเข้ามาจากอาร์เจนตินานะ ซึ่งไม่รู้ว่าต้นทุนมันถูกกว่าหรือยังไง แต่ อยากจะให้ดูว่าถุงต่อถุงนึงอ่ะมันห้ากรัมเลยนะเว้ย โห นี่นี่ผมหยิบออกมา ผง <laughs> ผงมันออกมาด้วย เออโอ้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 ยเออเอากล่องมาดิ <laughs> คืออย่างนี้ ซองมันทะลักมากเว้ย เห็นปะ ถุงมันใหญ่มากอะคืออยากจะ compare ให้ดู เดี๋ยวขอขอหยิบก่อน อันเนี้ยคือซองที่ผมได้มาจากเยอรมันใช่ปะอันนี้คือซื้อมาจากร้านมาแต่มาแต่ <laughs> มันต่างกันแบบ โอ้โหต่างกันเยอะมาก ปริมาณต่อซองคิดดู แล้วได้สิบห้าซองเท่ากัน ปริมาณแบบคนละฟ้ากับเหวอะแต่ว่าข้อเสียของมันคืออะไรรู้ป่ะ คือถ้าเทียบกับอันที่สองอะอันเนี้ย มันเป็นซองเว้ย คือมันมาจากซองมันใส่ได้ มันมันแบบไม่เลอะอะส่วนอันเนี้ยซองใหญ่ แต่มันอาจจะแบบฝุ่นฝุ่นลงบ้าง อาจจะเลอะบ้าง แต่ว่ามันเยอะไง แต่ว่าความขัดใจที่สุดของผมเลยนะ ขัดใจจริงๆ ไม่มีสายอ่ะ มันไม่มีสายชา เวลาเราชงชาใสอ่ะ กับน้ำร้อนอ่ะ มันก็ต้องมีสายชาให้เปล่า เนี่ย สายชาอย่างเงี้ย นี่ อันนี้ก็มี จะเป็นอาจจะเป็นชาอื่นชาดำอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็จะมีสายชาเว้ย แต่อันนี้ไม่มีครับ ถามว่า เอ่อ ถ้าทำก็ดี ถ้าทำก็จะดี แต่ว่าเราข้ามเรื่องสายชาไปแล้วกัน อันนี้เรื่องเรื่องข้อสังเกตหนึ่งเรื่อง แต่ว่าโอเคผมได้ลองกินแล้ว ผมไม่รีวิวหรอกถ้าไม่ลองกินอ่ะ เออ ผมลองกินแล้ว อุ้ย <laughs> ชามันหกใส่โทรศัพท์ไป คือโอเค กลับมา ผมลองกินแล้ว เออรสชาติเหมือนเลย เหมือนเหมือนตัวที่สองมากกว่า รสชาติเทียบเท่าตัวตัวที่สองคล้ายๆกัน แต่ว่า เออผมว่าความความละมุนนะ ความความดีด ความ action อะ มันไม่ไม่เยอะเท่า เหมือนมันไม่ได้ดีดขนาดนั้นนะ มันดีดแบบค่อยๆดีดจริงๆนะ แบบตาม concept ของการอยากจะเลิกกาแฟ แล้วก็ค่อยมากินแบบชา ซึ่งไอชา Mate มันทำให้มี energy มากขึ้นอยู่แล้วถูกไหม แล้วก็มันจะช่วยลดความหิว อ่าเผื่อใครไม่รู้มันจะช่วยลดความหิวอะไรด้วย เออ มันเป็นเรื่องดีสำหรับใครที่อยากจะเริ่มกินนะ แต่เนี้ยมันนิ่งมาก ไม่ต้องห่วงว่ากินเยอะเกินไปแล้วมันจะแบบดีดเกินไปไหม วันนั้นจะเสียโฟกัสสมาธิตัวนี้มันนิ่งกว่าทั้งสองตัวเลย นิ่งสุด คืออาจจะกินเยอะกว่าเดิม กว่าสองตัวเนี้ย เออ มันก็ยังนิ่งอยู่ ซึ่งเนี่ยเป็นข้อดีของมัน ซึ่งผมชอบมาก เอาจริงตัว product อะ product มันดีนะครับ แต่ว่า <laughs> แต่แค่แค่พอผองพอยคือมันไม่มีสายชากับตัวสเปคอะเอออยากให้ revise คำผิดนิดหนึ่ง แต่ตัว product มันดี คือถ้าเป็นไปได้นะ อันเนี้ยข้างในอะมันแอบใช้ยากนิดนึงเนาะ มันต้องฉีกกระดาษแล้วก็ดึงออกมา มันเหมือนซื้อให้ผมมาขายต่ออะ ทั้งที่ packaging คุณสวยขนาดเนี้ย จริงๆชอบ product นะ แต่โอเคไม่เป็นไรคนเรามันจะเริ่มมันก็ต้องมีข้อดีข้อเสียใช่ปะก็ประมาณเนี้ยอืมอยากให้หันมาลองกินชากันจริงๆชา Mate เป็นชาที่ดีนะทุกคนแต่ว่าตั้งแต่เรื่องเมสซี่ดังหลังจากนั้นมันก็ไม่ค่อยมีคนสนใจอีกเลยก็จะมีแต่คนอยู่แค่ไม่กี่คนนั่นแหละที่เขาเริ่มหันมากินชาซึ่งจริงๆผมเห็นหลายออฟฟิศแล้วเออเอาชาแบบไม่ว่าจะเป็นชาดำชา Mate หรือชาต่างๆอ่ะเอาเริ่มเอามาตั้งเออเริ่มจะมีเอ่อ section ระหว่างกาแฟกับชาเพิ่มขึ้นอ่ะโอเคก็วันนี้อยากมาแนะนำแล้วกันว่าเออชาดีๆมีอยู่ใน Shopee กดออนไลน์ได้แล้วนะครับราคาก็ไม่ได้แพงด้วยเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะส่วนผมก็มีสามกล่องก็เดี๋ยวจะสลับกินกินไปนะครับแต่ว่าอันเนี้ยก็เป็น product ที่ดีที่จะเอามาใช้ในทุกวันอ่ะแค่นี้แหละเจอกันฟรึฟู